สวัสดีค่ะรินนะคะ วันนี้พามาเยี่ยมชมบ้านเดี่ยวนะคะ โครงการ The City ราชพฤกษ์สวนผักนะคะ บ้านหลังนี้ อยู่ต้นโครงการนะคะ ซอยหนึ่ง ใกล้คลับเฮาส์นะคะ ในซอยนี้มีบ้านแค่สองหลังนะคะ เป็น private พื้นที่ หกสิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้าน ตรงนี้เป็นประตูไม้นะคะ กว้าง ทางเข้าด้านหน้านะคะ ในส่วนของโรงรถ ตรงนี้จอดรถได้สองคันนะคะ มีหลังคาเรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เราเดินเข้าจากทางประตูฝั่งโรงรถนะคะ ถ้าเราเข้ามาจากตัวบ้านด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะเจอ ห้องโถง ห้องโถงใหญ่นะคะ วางโซฟาขนาดใหญ่ได้นะคะ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่อง มีชั้น built-in วางทีวีนะคะ เป็นตู้เก็บของ ในส่วนของหลังบ้านตรงนี้จะเป็น เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะทานข้าวหินนะคะ ตรงนี้แถมให้ด้วย มีแอร์อีกหนึ่งเครื่อง ในส่วนของด้านหลัง ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ built-in อยู่ในบ้านมีประตูปิด กันกลิ่นรบกวนให้เรียบร้อยค่ะ มีฮูดดูดควันนะคะ มี ประตูออกหลังบ้านได้นะคะ ในส่วนของ ด้านล่างนะคะ มีห้องน้ำชั้นล่าง แล้วก็มี ห้องนอนผู้สูงอายุอยู่ข้างล่างนะคะ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่องแถมตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวเรากลับเข้ามาดูในส่วนของชั้นสองนะคะ เดินขึ้นมาในชั้นสอง ตรงนี้มีห้องเก็บของ ขนาดใหญ่นะคะ ข้างบันได พอเราขึ้นมาชั้นสองนะคะ จะมีโถง ห้องโถง ในส่วนของหน้าบ้านตรงนี้กว้างนะคะ ไว้ทำห้องนั่งเล่นชั้นบนได้ แล้วก็มี built-in นะคะ เป็นหิ้งพระขนาดใหญ่นะคะ ห้องแรกนะคะที่อยู่ติดกับทางบันได ตรงนี้เป็นห้องนอนรองนะคะ แอร์ให้หนึ่งเครื่อง มี built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องน้ำในตัว กลับมาที่โถงบันไดนะคะ ด้านหลังจะมีห้องนอนอีกสองห้อง ห้องทางด้านขวามือจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เป็น master bedroom มีแอร์ให้หนึ่งเครื่อง ตรงนี้ทำเป็น built-in หัวเตียงให้นะคะ แล้วก็มีทำเป็น built-in ชั้นวางทีวี มาทางนี้จะเป็น walk-in closet นะคะ มีประตูกั้น เข้ามาจะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ แล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ มีที่กั้นโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อย ห้องสุดท้ายนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันในส่วนของหลังบ้านเป็นห้องนอน แถมแอร์หนึ่งเครื่องนะคะ มีเตียง แล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ ตรงนี้วางตู้เสื้อผ้าได้นะคะ มีห้องน้ำในตัว ใครสนใจบ้านหลังนี้ติดต่อริงได้นะคะ ขอบคุณค่ะ